เหมือนมันไล่มา ปะ เอ้า เข้าไปในซุ้มนี้ไหม
ฝนกำลังไล่มา
เฮ้ยไหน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 
เห็นนะ
กีตาร์
ไม่ตก เดี๋ยวมันไล่มา
โอ้ยมันเหมือนมันไป
แม่
ไหนดูลูก
ว้าว เธออย่าลืมเปลี่ยนรองเท้านะ เราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะคุณกีตาร์
อยู่นู่น <laughs> ไปดูป้ายเองค่ะ
อยู่ไหน เอ้ยเธอต้องพูดด้วย
ไปนะ ไปนะเนี่ยมันป้าย
นี่ ทาดา
ถ่ายแม่เธอ
ค่ะคุณแม่ จะเป็นแบบนี้ แต่มันไม่มีคนนั่งเลยนะน่ะ
ใช่ร้อนเนี่ยเขานั่ง
ไปอยู่นะ โอเค เข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกัน
นี่เป็นร็อกเกอร์
บล็อกเกอร์ ไม่ได้หรอกฉันขี้เกียจ
ไม่เอาไม้มาหรอ
เออไม้เดี๋ยวใส่ไม้ เอาเลย
หันหน้าไปทางโน้น
เอาด้วยกันเนาะ
ไปเตะเขานะ หนึ่งสอง มีบัตรประชาชน
เนี่ยมาแล้วพิมพ์พิซซ่า
โอ้พิซซ่า ชิมอันนี้ดิเธอชอบไหม
ชอบ
เธอชิมแล้วเหรอ
อยาก อยาก
แล้วเธอชอบได้ไงอ่ะ
ก็เลยถามว่าชอบไหม
ต้มยำเป็นไงบ้าง
อร่อย
เธอชิมอันนี้ อร่อย
เจ้านุ่น
เร็ว
เลิกขาย
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เออ 8
ก็เยอะอยู่นะ กินละไม่สนละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูแพนด้าโยโย่นะคะคุณกีตาร์
แพนด้า แบบนี้เหรอ ไม่เห็นขึ้นเลย
เราอยากพาทุกคนไปถ่ายอันนี้ฮะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อีโยโยอะโยโย ต้องแพนด้าแล้วก็เว้นแล้วก็อะโยโย
แพนด้าโยโย่
บรรยากาศ
แสดงว่าช่องแกยังไม่ดังนะเนี่ย search ขนาดนี้ยังมี
ไหนดูสิ
แพนด้าโย
โยโย่แพนด้าก็มีเนาะ
แพนด้าไอโยโย่
อะโยโย่ไม่ใช่อะโยโย ดู มี
Araya Psk ใช่ไหม
ใช่มีเหรอ
อืม อ๋อแกทำตั้ง
อะไร
ถ่ายเลยค่ะอ้วนๆของฉัน <laughs> แกมันเป็นไปได้ไงอ่ะฉันจะ60อยู่แล้วโอ้ my god
แกจะอะไรนะ
จะ60อยู่แล้วเนี่ย
60 อะไร น้ำหนักอะเหรอ
เออ
เขาก็53
นี่ เออยังดูผอมอยู่
แต่มันไม่ผอมเมื่อเท่าเมื่อก่อนใช่ไหมใช่ไหม
แบบนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
แต่ก่อนมันแบบมัน
เธอจำได้ป่ะตอนนั้นที่เขาไปถ่ายรูปกับเธออะที่เธอบอกว่าเขาดูฟิตมากอะ
ผอมไป ตอนไหนวะ
ตอนที่เขาไปถ่ายรูปที่มหาลัยอ่ะ อินเสิร์ตรูปปิ้งปิ้ง
อ๋อ มันไม่ตกแล้วหรอทำไมน้องแกเดินชิวมากเลย
เหมือนจะไม่ เหรอเออพี่เขาก็เหมือนจะรู้สึกไม่โดนฝน โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปที่ถ่ายรูปที่หนึ่งที่มันเป็นกลมๆเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปเลยเดินตามเรามาเลยค่ะ
เดินมาสิ
ให้เขาไปก่อนไหม
ได้
โอเค ตามมาค่ะตากล้อง
นี่นะคะ
นี่ จุดนี้เราก็ทำได้เลย แบบไหน อันนี้คือเธอถ่ายรูปให้เขาได้ด้วยใช่ปะ
ได้
แป๊บหนึ่งเขาอยากถ่ายแบบว่า ให้มันดูมีอะไร
กดไปแล้วแต่มันหายปะ
ถ่าย เดี๋ยว
ค่ะไปอ่านน้ำมันแล้วดก
อันนี้คือเธอถ่ายรูปให้เขาได้ด้วยใช่ปะ
ได้
แป๊บหนึ่ง
ยิ้ม ยิ้ม
ไม่แดด
ไปเร็วพาไปไหน
พาไปนู่น
พี่นุ่นมาปะ
ตรงนู่น
นู่นไหนอะ
นู่นไงนี่ดูข้างๆ ตรงนู้นด้วยสิ
ยิ้ม
พี่นุ่นมาปะ
หน้าแกงงมาก เดินไปค่ะ
ก็เนี่ยติดอยู่อ่ะเนี่ยติด
รถติด
นักท่องเที่ยวอยู่อ่ะ
เฮ้ยแมงปอ
แม่งปอ
นั่นน่ะแกถ่ายรูปกับมันเร็ว
ไหน โอเค
หนึ่งสองสาม อุ้ยดีอ่ะเถิบเข้าไปอีก
เธอน่ากลัวมาก
โอเคโอเค
นี่ ตรงนี้ไหม
โอเค
ท่าอะไรดี
สูงเลยนะอันนั้นอ่ะขึ้นไปเลย
ทำไง
ขึ้นไปเลย
อย่าหน้าคว่ำนะ
ถ้าความนี่คือไปคันนาแล้วเธอถ่ายให้เขาหน่อยดิ
เดี๋ยว เอาแบบไหน
แบบสวยๆอ่ะ
หนึ่งสองสาม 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 มีข้างหลัง หนึ่งสองสาม
โอเคยัง ถ่ายเขาตัวเล็กๆนะ
เอ้า ก็เล็กอยู่นะ
นี่ไหม
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ ยังไม่ถ่ายมั้งเหรอ
ไม่เอาก็
อ๋อ
ดูค่ะ
เป็นไงสวยงามไหม เธอไม่ตอบโต้กับฉันบ้างเลยเหรอ
ก็สวยอยู่
สวยสูงนะเนาะ
อืม
เห็นแบบ
วิเธอเนี่ยถ่ายน้องเขาดูดีมาก
เฮ้ยมันสูงเลยนะแต่แม่ง
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
มากับครึ้มนะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ของพี่แซงมันดูสว่างจัง
มาครึ้มไม่เพิ่มแสงไงกดบวก
อ่ะเห็นไหม กล้องพี่แสงมันปรับไง
เออ
อืม
เป็นตากล้องเลยดีค่ะ
เฮ้ยนู่นถ่ายเพิ่ม
เอออะไรอ่ะ
เพื่อที่ไม่ได้รูปเลยนะ ในรูปคือสูงมากแต่ดูตัวจริง
ตัวจริง
คือกางเกงลากพื้น
ตกมานะ
เออ
ฉันรู้แล้วว่า
โอ้
แสดงว่านู่นน่ะลงไปโพสต์ในนา
เราต้องมาเดินอะไรแบบนี้
เออ
รู้เหรอ
เนาะ
อะไร
แบบวิถีชาวบ้านอะ
วิถีชาวบ้านกีตาร์
ปลูก ต้นข้าว
สร้างคอนเทนต์ใหม่
คอนเทนต์เลยเปื่อยมาก
เนี่ยไปถ่ายกับอะไร
ลงไปยืน
หาดเป็ดอะไร
เนี่ยที่เขาชอบมาถ่ายกันน่ะ
อ๋อที่สวยๆนั่นป่ะ คล้ายๆที่นะ
ของมี
ก็มีเขาเที่ยวเยอะ
เดี๋ยวมึง
เร็ว
แดดลง
ฉันจะพูดอะไร
พูด จะเป็นร็อกเกอร์ไหม
เนี่ยแดดไปแล้วเนี่ย
จะเป็น
งั้นก็ต้องพูดได้
โอเคหลังจากที่เราถ่ายทำการเอ้ยน่ะเห็นปะ
อยู่กล้องมันฟัง
โอเค นี่ถ่ายนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูปิ้ง
เออนั่นน่ะ
<laughs> ดูบรรยากาศรอบนอก คนก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่
ต้องตรงนี้ได้ปะ
ไปนาคาเฟ่นะคะอยู่ที่เช้าอ่ำ
ช้า
<laughs> เพชรบุรีค่ะ
เดี๋ยวบอกว่า
<laughs> นั่นแหละ
พอยืน
แล้วก็มีอยู่กับกีตาร์ แล้วก็มีพิมพ์พี่แซง คนก็เริ่มมาแล้ว เนี่ย
เธอเอาคอมมาใช่ปะ
ตอนนี้ ไม่ได้เอามา
เอา อยากเห็นเวลาตัด
<laughs> ก็ ตอนนี้ธรรมชาติก็อยู่ด้วยกันอย่างลงตัว
อะไรอะ มั่วมาก
ก็ให้ฉันพูดเถอะ นี่หมายถึงว่าธรรมชาติอยู่ด้วยกันแบบลงตัวแล้วก็มีนกเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ที่ไปนาคาเฟ่ ในช่วงหน้าฝนเบา
อันนี้คือเป็นตอนที่พามาเที่ยวใช่ไหมคะ
ๆตอนไหน
ตอนนี้ <laughs> วล็อกของคุณเกี่ยวกับอะไร
อ๋อใช่ตอนนี้จะเป็น vlog พาเที่ยว
อืม
หนูนุนพาเที่ยวรอบโลก
รอบโลกเลยเหรอ
รอบประเทศไทยก็ได้ <laughs> แต่ว่าหลักๆก็จะถ่ายที่ระยอง
อืม
ใช่แต่ว่าอันนี้ออกนอกสถานที่เพราะว่าคิดถึงกีตาร์มาก
เดี๋ยวลองฝั่งนี้สิ ตรงนั้นมันมืด
หน้ามืดใช่ปะ
อืม รู้ได้ไงอ่ะ
อืม
เอาตรงนี้ก็มีที่กินข้าวได้นะเนี่ย
ก็เก่ง
เพิ่งได้รู้ ว่าฉันนั้นคือ
ใช่กินข้าวได้เนี่ยทุกที่ก็กินข้าวได้หมดเลยแต่ว่าเราอาจจะต้องยกมาเองนะคะ
รู้ได้ไง
เพราะมันไกลมากๆเลยค่ะ
เขาอาจจะเสิร์ฟก็ได้
เขาอาจจะเสรีคุณหรอคะ คุณคิดอย่างนั้นเหรอคะ
เซรีอะไร ฉันยังจำได้เลยนะชามอะ
ทำอะไร
เสรี
เสรีอะไร
ช่างมันเถอะ
เธอรู้เหรอ
รู้ก็เสิร์ฟไง
ก็ใช่ไง
แล้วชาวอะ
ชาวคืออะไร ชาวคืออะไร
ที่เราไปเถียงกันบนเรือ
ชาวอะไรวะ จำไม่ได้อะ
เออเดี๋ยวค่อยพูดละกัน
พูดเลย
ชาวอะ
ชาวอะไร
เคออสอะ
อ๋อ
ชาวเขาว่ามันชาว
มันอ่านได้สองแบบหรือเปล่า
มันไม่มีสองแบบ
ไม่ใช่
จะไปสอบซียูเทปแล้วนะคะต้องแม่นกว่านี้
เขาไม่ได้สอน speaking หรือเปล่าคะซียูเทปเนี่ย
ต้องแม่นทุกด้านค่ะ
ของยูทูบเบอร์
ถ้าเป็นเสียงแบบ ไอเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่าตรงนั้นก็น่าถ่าย
ตรงไหน
ถ่ายข้างเนี่ยเดี๋ยวเขาไปนั่งตรงนี้แล้วเธอก็ถ่ายเขา
ได้ ถ่ายรูปใช่ไหม
อืม แบบที่เธอถ่ายเมื่อกี้ก็ได้
โอเค
จะได้สองอัน
หนึ่งสองสาม เฮ้ยอันไหนดี เอานี้ด้วย
โอเคเขาอยากถ่ายกับแบบนกอะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เออแบบเนี้ยดี แกได้รูปเป็นล้านรูปแล้วเนี่ย
ก็แกถ่ายรัวแต่มันเหมือนกันอะ
มันไม่เหมือน
ไม่
หน้าแกมันเปลี่ยนตลอดเวลา
สิ มาก แกไม่ถ่ายบ้างอะฝนเริ่มตกอีกครั้งค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม แต่ตรงนี้สวยไหมคะ
แม่เธอนั่งรอจนหลับแล้วมั้ง
<laughs>
เอาไหน นี่ฝนหรืออะไร
ฝน
แกไปเร็ว
ปะ โอเค
ฝนตกแล้วนะคะทุกคน
เราเข้าไปตรงนี้ไหม
ดูค่ะฝนตก
เข้าไหม นั่นน่ะไปหาพิมพ์ไป
ฝนตกแล้วค่ะ
เหมือนมันไล่มา ปะ เอาเข้าไปในซุ้มนี้ไหม
ฝนกำลังไล่มาดูข้างหลังดูเว้ยเห็นนะแต่
อุ้ยไหน
ไม่ได้
ตรงเรา
กีตาร์
แล้วเอาอันนี้แหละ
ยังไม่ตก เดี๋ยวมันก็ไล่มาฝั่งนี้
โอ้มันเหมือนมันมาอีกแล้ว
เย้
ไหนดูรูป
ไปหาหมอบอกกินกุ้งมา3 เดือนหมอที่พูดอะไรเลยยิ้มใส่
ตอนนี้เราถึงร้าน
ห้ามแล้วไม่ฟัง
อะไร
รวมแซ่บ นางง่วงมากเลย
นี่เราไม่ได้เอาเป็นกับข้าวนะเราเอาเป็นแบบอาหารอีสานหมดเลย
รวมแซ่บ มีเมนู ส้มตำ
อาหารอีสานก่อน
สเต็ก
ไปจะกินรวม
แล้วก็
จิ้มจุ่มซี่โครง
ต่างๆมากมาย
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มมีด้วยเหรอ
นี่ไง
อ๋อจิ้มจุ่มอยู่อีกฝั่งนึง
ไม่มันเป็นร้านเดียวกันนั่นแหละ
นี่ เหรอ
โอ้ร้านใหญ่มาก
ใช่ กีตาร์ recommend นะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่อร่อยนะ คือจ่าย
อร่อยแน่นอน
<laughs> โอเคค่อยมา Review อีกรอบ พบกับแซลมอนของเรา แซลมอนย่างซีอิ๊ว ลองชิม มันต้องกัดไอ้ข้างบนก่อนอ่ะ มันเห็นนะ
ไปเองกินเอง
<laughs> ร้อนมาก
มันไม่เปรี้ยวนะอร่อยนะ
มันไม่พูดเลย
อืม
พริกปะอืม
ขอเครื่องนะ
พริกเขียวปะ
อ๋อ
หรือไม่ใช่
เอามาไว้ตรงนี้
แล้วนี่เอาออกมาฝั่งนี้
คะน้าปะ
อยากได้พริก
จะไม่มีใครกิน
คะน้าเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่อันนี้มันก็อร่อยนะมันเป็นปอกๆอ่ะ
ไม่ใช่พริกอ่ะ
อ๋อหอมหอมเขาเรียกหอมอะไรอ่ะหอมใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อหอมเหมือนเกาหลีอ่ะหอมเกาหลี
เออหอมเกาหลีอ่ะ
โอเค แต่ไม่เท่าอร่อยเท่าไอเนี้ย ไอเนี้ย ไอ อะไรนะไส้กรอกอีสาน
อร่อย
ใช่ รถไฟมาแล้วกลับแล้ว
อันนี้มัน ตู้คอนเทน
อ๋อ อันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ โอเค get it
แต่ย่าสั่งไปให้กุ้ง
เอาเลย
เฮ้ยนั่น
ตัว
ชิมดู
อีกแล้วไหนอ่ะ
ก็หมดแล้วอ่ะ
เร็ว ลองชิมก่อน
เรามันก็มีแค่อันเดียวมีแค่มีอะไร
เนี่ยพี่นุ่น
อ่ะคุณหมามี
ไม่พอจะห้า
เป็นข้าวโพด
เป็นไงบ้าง โอเค
กับเมื่อวาน
อืมอร่อย
กับที่โรงแรมอ่ะ
มันเป็นอาหารมันจะเป็นอาหารฝรั่ง
บอกแล้ว ลอง กินลองดิ
อืม ต้องกินเนี่ย
ลองสิ
นี่นั่นเลย
มันใกล้เกินอ่ะ
วิดีโอเป็น
ก็คิดว่าเคยกินแล้วไง
อ๋อ อืมอร่อยอ่ะ เร็วลองเลย
โอเค
เป็นปิดเที่ยงคืนตีสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
อาคารหัวสาโรดนะ
นี่
งานนะมันมีเพลงด้วย นะ
food court ของคนหัวหิน ไม่ค่อยมีแสงไฟเท่าไหร่
ที่เหลืออยู่ในวัน
โอเค อันนี้ก็คือค่ำคืนของวันที่2แล้วนะคะ เราก็อาบน้ำเรียบร้อย กำลังเตรียมตัวนอน วันนี้ได้ไปที่สกูปบีช แล้วก็ไปนาคาเฟ่ แล้วก็ร้านที่เพื่อนพาไปวันนี้ ใช่ อร่อยมาก นั่นแหละ ก็วันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดี แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย